สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆ วันนี้เรามากันที่จังหวัดสระบุรีกับที่ดินสวยติดภูเขา เป็นสวนผลไม้สวนทุเรียนนะครับ และผลไม้อื่นอีกมากมาย เช่นอะโวคาโด ฝรั่ง มังคุด และอีกหลายอย่างนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ท่ามกลางหุบเขาเป็นภูเขาล้อมรอบเลยนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบาย แยกจากถนนลาดยาง เส้นหินตั้งเกียรติคดหมายเลข 1003 เข้ามาก็ประมาณ 900 เมตรนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านรีสอร์ทลานกางเต็นท์อีกหลายแห่งนะครับ ส่วนน้ำประปายังเข้าไม่ถึงนะครับ น้ำที่ใช้ทำการเกษตรก็จะเป็นน้ำบาดาลที่เจาะไว้1บ่อ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับ แล้วก็มีสระน้ำอีก1สระ มีมอเตอร์ปั่นน้ำอีก1ตัวไว้สำหรับปั่นน้ำไว้ทำการเกษตรนะครับ ส่วนระบบน้ำได้วางไว้เต็มพื้นที่แล้วนะครับ เป็นระบบสปริงเกอร์ ส่วนไฟฟ้าอยู่ใกล้ประมาณ 200 เมตร สามารถขยายต่อใช้ได้เลยนะครับ เนื้อที่ตามเอกสารนะครับ 10 ไร่ ส่วนเอกสารก็ไม่ใช่โฉนด เป็นเอกสารครอบครองที่ดินนะครับ เจ้าหน้าที่ได้ออกมารังวัดสอบเขต กันแนวเขตแดน ปักเสาเขตแดนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตำแหน่งพิกัดของที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ ส่วนความสูงของพื้นดินอยู่เหนือระดับน้ำทะเล 140 เมตร เป็นพื้นที่ตีนเขา เป็นพื้นที่ที่สูง น้ำไม่ท่วมอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนตรงนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นพื้นที่ด้านหลังที่เป็นเนินเขานะครับ ด้านหลังก็จะมีแท้งน้ำอยู่ 4 แท้งนะครับ มีแท้งปูน 2 แท้ง มีแท้งพลาสติกอยู่ 2 แท้งนะครับ ไว้สำหรับกักเก็บน้ำที่ปั่นขึ้นมาจากบ่อน้ำบาดาลและสระน้ำที่อยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนราคานะครับไร่ละ 300,000 บาท ราคาท่านสามารถต่อรองกับท่านเจ้าของที่ดินท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ราคาได้เขียนบอกไว้อยู่ด้านหน้าคลิปแล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆก็ได้เขียนบอกไว้อยู่ใต้คลิปอีกครั้งหนึ่ง ท่านสามารถ กดดูรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ เราเดินไปดูต้นทุเรียนที่ให้ผลผลิตกันเลยนะครับ ทุเรียนมีทั้งหมดประมาณ 60 ต้นนะครับ มีพันธุ์หมอนทองกับพันธุ์ก้านยาว นะครับ ส่วนที่ให้ผลผลิตแล้วก็มีประมาณ 9 ต้น ได้เก็บผลผลิต ไปแล้วเป็นบางส่วนนะครับ ส่วนที่เหลือก็อยู่ประมาณ 2 ต้นนะครับ ส่วนที่ยังไม่ให้ผลผลิตก็เพิ่งปลูกนะครับ ได้ประมาณปี 2 ปีนะครับ ทุเรียนพันธุ์หมอนทองที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ ท่านเจ้าของ สวนท่านบอกว่าเป็น ทุเรียนที่รสชาติดีมาก อร่อยมากนะครับ ส่วนสระน้ำที่เราเห็นนะครับ ก็เป็นสระน้ำที่ใช้ทำการเกษตรนะครับ มีมอเตอร์ 1 ตัวไว้สำหรับปั่นน้ำทำการเกษตรนะครับ สระน้ำจะอยู่ฝั่งของที่ดินของท่านอื่นนะครับ แต่เราสามารถทำการเกษตรใช้น้ำร่วมกันได้นะครับ ถนนตรงนี้ที่เราเห็นนะครับ เป็นถนนสาธารณะ ผ่านแปลงที่ดินของเราไปนะครับ เราจะเดินไปดูแนวเขตแดนของแปลงที่ดินกันนะครับ แนวเขตแดนฝั่งทางนี้ก็จะเป็น ด้านข้างฝั่งทางขวานะครับ เป็น หลักไม้ปลายแดงๆอยู่นะครับ ตรงนี้ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดินฝั่งทางนี้ก็จะเป็นฝั่งทางด้านขวานะครับ หลักเขตแดนก็จะเป็นแนวไม้ปลายแดงๆไปถึงตีนเขาเลยนะครับ ความยาวด้านข้างของแปลงที่ดินฝั่งทางนี้อยู่ที่ประมาณ 150 เมตรนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยงามมากนะครับ อยู่ท่ามกลางหุบเขา ถ้าหากเรายืนอยู่ท้ายแปลงนะครับ บนเนินสูงๆเราก็จะมองเห็นวิวได้ 360 องศาเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับ สระน้ำก็จะอยู่ฝั่ง ทางด้านที่ดินของเจ้าอื่นนะครับ แต่เราสามารถที่จะใช้น้ำร่วมกันได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ปั่นน้ำ ด้านหน้าของแปลงที่ดินติดคลองน้ำติดลำธารนะครับ ความยาวขนานตามลำธารก็ประมาณ 110 เมตร ตอนนี้น้ำในลำธารไม่มีนะครับ น้ำแห้ง ช่วงฤดูแล้งจะไม่มีน้ำ น้ำก็จะมีช่วงฤดูฝนนะครับ น้ำก็จะไหลมาจากภูเขามาจากน้ำตกนะครับ เราจะเดินไป ตามด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ มี1ห้องน้ำ1ห้องเก็บอุปกรณ์นะครับ ตรงท่อ PVC ที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นท่อน้ำบาดาล มีน้ำตลอดทั้งปีนะครับ มีบ่อน้ำเจาะไว้1บ่อนะครับ ไว้สำหรับทำการเกษตร ตรงนี้ก็จะเป็นคลองน้ำเป็นลำธาร ท่านเจ้าของที่กำลังให้ผู้ดูแลสวนตัดหญ้าทำความสะอาดพื้นที่อยู่นะครับ อีกประมาณสัก 2-3 วัน พื้นที่ก็น่าจะสะอาดเรียบร้อยดีนะครับ ในฤดูฝนน้ำในลำธารก็จะเยอะนะครับ ใสเย็นน่าลงเล่นมากเลยนะครับ เป็นเสน่ห์ให้กับที่ดินแปลงนี้อย่างมากเลยนะครับ ที่ดินที่เป็นเอกสารครอบครองที่ดินของตำบลชะอม ทุกๆแปลงนะครับ เจ้าหน้าที่ได้ออกมารังวัดสอบเขตกันแนวเขตแดนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถนนสาธารณะผ่านหน้าแปลงที่ดินของเราไปนะครับ ผ่ากลางแปลงที่ดินนะครับ เสาไฟฟ้าก็อยู่ทางด้านนี้นะครับ เราไปดูเสาไฟฟ้ากันว่ามันอยู่ใกล้กับแปลงที่ดินของเราขนาดไหนนะครับ ที่เรามองเห็นก็เป็นเสาไฟฟ้านะครับ ห่างจากแปลงที่ดินของเรานิดเดียวนะครับ ประมาณ 200 เมตรก็ถึงที่ดินของเราแล้วนะครับ ท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0870987939 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Line YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ